เยอะมากเลย
นะครับให้เจ้าหน้าที่เพื่อได้ปั๊มแขนจังยางเขามาเพราะว่า
ดูสิ เนี่ยด้านหน้าเวที
เวลาเขายางเขาออกนะครับมันจังสะดวกสบายอยากไปเข้าห้องน้ำกลับเข้ามาก็ได้เข้ามาเลยนะครับผมเพราะว่าปั๊มแขนเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ
นะครับขอความกรุณาขอความร่วมมือทางเขาสะกอนนะครับสื่อบัตรสื่อตั๋วกันกันจังยางเขามา ให้เจ้าหน้าที่ประเด็นปั๊ม
นะครับ
ขอความกรุณานะครับทุกท่านเลยนะครับขอความกรุณาจากทุกท่านเลย
บรรยากาศตอนเข้า ปั๊ม
นะครับอีพออีแม่ชาวจังหวัดสุรินทร์เฮาอำเภอเมือง นะครับผู้ใดบ่ให้ได้ปั๊มแขนเด้อนะครับเอาไปปั๊มแขนหน้าประตูทางเขาก่อนจังยางเขามา
ต้องปั๊มแขนด้วย
ขอบคุณความหักขอบคุณความเมตตาขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณบัตรทุกใบ ขอบคุณหัวใจทุกดวงที่มอบให้ครับ
เนี่ยผู้ชมกำลังเข้าแถวนะครับ ซื้อบัตรโอ้ต้องเข้าคิวเข้าแถวเลยคนเยอะมากเลย นู่นนะครับยันนู่นเลยนะ
ทุกท่านเลยนะครับท่านที่ปั๊มแขนแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับขอความกรุณานะครับไปหน้าประตูทางเขาสะก่อนให้เจ้าหน้าที่เพิ่นได้ตรวจตามความเรียบร้อยสะก่อนจังเขามาพร้อมกันเนาะอีพออีแม่ครับขอความกรุณาขอความร่วมมือเด้อทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยเขาจังเขามาพร้อมกันนะครับจังเขามาพร้อมกันให้เจ้าหน้าที่เพิ่นได้ตรวจความเรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านในการชมคอนเสิร์ตในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เจ้าหน้าที่เพิ่นได้ตรวจตาความเรียบร้อยสักก่อนผู้ที่ปั๊มแขนแล้วซื้อบัตรแล้วนะครับจังยางเขามาพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอความร่วมมือกับพี่กับน้องเฮา สุรินทร์เฮา
บัตรร้อยยี่สิบ
มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องถ่ายรูปถ่ายภาพ เช็คอินโฟโพสลงเฟซบุ๊ก
บัตรร้อยยี่สิบบาท
บอกต่อๆกันเด้อกระจายข่าวทีมงานเสียงอีสานคำขึ้นนี่ปักหลักสั่งความสุขสั่งความบันเทิงในช่วงของส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่
เนี่ยเข้าคิวเลย ไปถึงนู่นเลย
ให้กับพี่น้องนะครับบ้านโคกอรุณ
อืม
ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งนะครับบอกต่อๆกันโทษเอิญกันออกมาผู้อยู่ทางบ้าน
ร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชม
นะครับว่าวันนี้เขามามวนน้ำกันจนสอดแจ้งกับหมอลำเสียงอีสาน นะครับจัดเต็มให้กับพี่กับน้องได้มวนได้ซื่นกันเต็มรูปแบบในค่ำคืนเมือง นะครับโทรบอกกันแชทบอกกันลัดโพสลงเฟซบุ๊กเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปถ่ายภาพหน้าห้านหน้าเวทีโพสลงเฟซบุ๊กเมื่อนี้เฮามาเอาบุญน้ำกันมาห่วมบุญน้ำกัน บัตรทุกใบถือว่าเป็นบัตรการกุศลนะครับร่วมทำบุญกับทางที่พักสงฆ์บ้านโคกอรุณ นะครับพี่น้องครับได้บุญได้กุศลกับบ้านพ่อนะครับในการชมหมอลำในค่ำคืนมื้อนี้ในช่วงของสงท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่เป็นของขวัญให้กับพี่กับน้องบัตรราคาถูกแสนถูกนะครับการแสดงคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนในค่ำคืนวัน